5บาดนี้ล่าง
แมน
มันก็มาอีหลี <laughs> ได้สองตัวเนาะหาเนาะ
<laughs> ครับผม
มาอีหลี
ปูก็ให้ 335กับ37บอกครับผมให้สองคู่ล่าง
วันนี้ มันได้เจ็ดได้เจ็ดกับหาเลยเอาใส่สาม
ครับผม
ว่าแตะเก่าของบาทกับบ่หัดเนาะ
<laughs> ของผม517โอ้ผิดแต้มเดียวคัน 50คัน507เนี่ยถือเต็มเลยปูของผมเมื่อกี้เนี่ย
ซ่อมเบิ่งอยู่ จังไดก็ 35กับ37คักๆเด้อว่า ใส่ได้เนี่ยมันบ่แม่นว่าเนี่ย
<laughs>
เอาลุ่นใจ
มันเป็นนั่น
ครับ
05กับ 70
ครับ 35
เรียกประหารก็ซ่อมมึงอยู่
170นี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ข้างบนรุ่นใส่ 70ข้างบนรุ่นใส่7
เฮ็ดเบิ่งมันก็
73จังไดจังว่า70เนาะ
เสียดายนะปูเนาะ
72ก็ได้เงิน73ก็ได้เงินนะ
มันก็
คันผมให้ไป507เนี่ยโอ้ยบนข้างล่างเลย
เลขก็ว่ามันเด่นเจ็ดเด่นเจ็ดรองสองก็บอกโยมวิ่งสองบนว่างั้นเนาะ
ให้ 517 ครับผม
ล่างห้า <laughs> เข้าเบิดทั้งบนทั้งล่าง
ก็เข้าเบิดแล้วกันเลขวิ่งเนาะตัว
อืม
คนก็โทรมาดูดู
บ่ได้ไปบ่ได้ไปโยมโทรมาแล้วบ่ได้ไป เออ
จะมีโยมโทรมาหาปูนะครับเนาะ
เออ เออเออเอองวดนี้นั่น
มันบ่ปูตัวแล้ว
บน
บน
0กับ5
0กับ5
ล่าง4กับ9
ล่าง4 9
บานประกบคู่ใส่บ้านนี่
4 กับ9
มันสิมีอยู่เลขน่ะมันเด่นบน6ตัวเดียวเลย
โอ้
อ๋อคือว่า0กับ5ปูนี่
0กับ5มาบน
คือว่า6
บ้านนี้เลขบวก มันดับดิ แสนนี่คือ4บ่มี
ครับ
4ว่าหัน8บ่มีทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
4บวก2ก็เป็น6นับ6 2บวก2ก็เป็น4นับ4ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้มันออก บน70 0บวก0ก็ได้0 7บวก7 7บวก4เป็น11 1กับ1กับ0บ่มีบน งวดนี้
ครับ
1กับ0มันมีบน
เลขประกบคู่ออกมาแล้วมันจะได้อยู่60 65
ครับ
โอ้
สองคู่หรือปู สองตัวเลยบ่ขึ้น
เลขบนได้สองคู่
ครับผม
ล่าง
บนสองคู่
อันนี้บน
60
60
65
65
ล่างสองคู่นะครับเนาะ ปูให้บนสองคู่ครับ60กับ65 เอ้าปูคือว่าดับสี่คือให้สี่ <laughs> นะปู คือว่าดับสี่คือให้สี่
มันไปล่างได้
<laughs> แม่นบ่
ดับบนแต่ว่าลงล่างได้
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเลขล่างได้นี่บนน้ำมันมีอยู่หลักแสนสี่นี่
เออ ครับ
41 42 46บ่ครับ
วิ่ง
ทีหนึ่ง
บนนี่6
โอ้
แม่น
เขากระปูใช่บ้านแล้ว
ตรงกับปูใช่ป่ะ
วิ่งล่าง 4ตัวเดียว
แม่นบ่ปู
สี่
นี่เท่านี้
เดี๋ยวเบิ่งก่อน นะครับเนาะ
นี่เท่านี้
กันนี่ครับผม บนครับ
60
บนก็6065วิ่ง 6ครับผม
มาหันก็บอกว่าวิ่งหา
แม่นอยู่ปูล่างก็มี41 42 46วิ่ง4ครับ ล่าง3คู่บน2คู่ ครับเนาะปู578นี่ครับผม แคปหน้าจอแล้วครับผมมากระซื้อตามนะครับเด้อ มากระพันใดครับ
นี่เท่านั้นล่ะเลขบน6 6คู่อ่อน60กับ65มีเท่านั้น
เห็นมาปู
แล้วว่าเลขมันเด่น6เด้
เดือน6
ว่าหันเด่น7
เดือน6
ว่าหันเลขมันเด่น7ว่างั้นน่ะ
ครับผม
นี่ มันเด่น7นี่พอมันเป็นแบบนี้เหรอ
ครับ
4 2 2บาทนี่1คูณ2ได้1คูณ2ได้2บาทนี่3 2เป็น6บวกกันมันจะเป็น8 8เดี๋ยวบวก9ต่อไปคือ7ตัวเดียวบนนั่นเห็นบ่
กดก่อน
มันไปลัก เลขบนเด่นบนนี่ อัน13มันมี2สูตร
ครับ
13นี่ไปคูณ
ครับ
บาทนี่ก็เลขเด่นบนมานี่ เด่นบน70 13 1 7 1เป็น7 3 0
เป็นศูนย์
3คูณ0ได้
ศูนย์ปู
0 บวกกันได้7 7ต้องบวก9เท่ากับ6ตัวเดียวบน
อ๋อ
มาหันได้ 7
70 13
ก็เลยเอามาใส่37มันผมบ่ไป จับทางมันบ่ถือ
<laughs> เออ
เรียกว่าหนูว่า07ว่าดิ
ปูมักสามเนาะนั่นแหละเว้ย
มัก3เลยนะแต่ว่า37กับ35สองคู่
ปูมักสามลาย ครับผม
ว่าจะได้จะว่าเป็น
อืม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ปูมักสามหลายโพด ปูก็ให้35 37
เลขบวกมันก็ เลขบวกมันก็ได้
0กับ 5มันคือให้ 60
8กับ 3งวดนี้
8กับ3
8กับ3แต่ว่าเลขนั้น
ครับ
หมดก่อน
เลขบนนั้น ก็ให้มาโทรถามกันแต่ก็ว่า7บนเด้อเด่น7รอง2ว่าซั่นก็เว้ากับพหัสอยู่แม่นบ่12 2เป็น24แม่นบ่
แม่นบ่มี
บ่มี 4เอา 2ไว้ตัวเดียว
ครับ
มันนี่มันก็มา2ไปอยู่หลักร้อยซะ
สองหลักร้อยปู
นั่นแหล้ว มันมาบน2 นั่นน่ะ
แม่นสองหลักร้อย270
มันเด่น2
ครับ
เขาเจ้าวิ่งเขาเจ้าก็วิ่งบอกเขาเจ้าซื้อ3หาซื้อบ่ได้เขากัน
ครับ
เลยหนูจะวิ่ง5ล่างว่าซั่น
ครับ
งวดนี้ค่ะท่านผู้ชม
บนเราวิ่งไหนปู่ บนวิ่ง2ว่ะ
งวดนี้
ครับผมครับ
มือสุดท้ายก็เฮ็ดเอาอยู่นี่ก็บ่ได้โทรไปบอก
วิ่งหกบน
ได้บ่ปู
095ตัวเดียว
อยู่ไสปูดำนี่บ่
นี่อยู่ศาลปู่ดำนี่
มื้อสุดท้าย
ก็ดื่มก็ละ30,000 40,000จ้ะ
มื้อสุดท้ายนะอ๋อ
เขาเจ้าซื้อ
ครับผม
5005 9559 แล้วก็ 0990บนล่าง
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เท่านั้น
แล้วปูเดี๋ยวเราหาเพชรบ่งวดที่แล้วนี่
ฮะ
เดี๋ยวเราหาได้เพชรบ่
เหรียญละหา
เข้าบ่
ไปเฮ็ดมันได้371
อ๋อ
อ๋อ 371
ออก 70
371งวดที่แล้วเนี่ย <laughs> แต้มเดียวเนาะ
เวียดแต้มเดียว
ครับผม
371ก็เลยบ่ได้บอกว่าบ่บอกโยมหรอกเพราะ
371
ล่าง 41 42 46 วิ่ง
ว่าเลขกัน 371มันเป็นยาก
ครับผม
สี่
เพราะว่า
ข้างบนวิ่งหก
มันไปออก 70 0บน0ล่าง
ครับ
เลขมันจะเกี่ยวกันยุ่งเสียละเลข
แม่นอยู่ปู
เพราะว่างวดก่อนก็ 3บน3 ล่าง
วิ่งตัวเดียวกันกับปูใช้ว่านข้างบนหกค่ะท่านผู้ชม
มันก็แปลกเด้อเลขส่วนมากจะมานำกัน บนกับล่างนะปู
ว่าเลข คันสิวิ่งนี่
ปู
วิ่งได้3กับ0
วิ่งได้ 5กับ 0
ปูคือว่าหกบนเนาะ
บนติด0กับ5
ปูคือว่าหกวิ่งหกบน
คัน6มาได้บัน6มาก็ใส่นี่แล้วนี่
แม่นบ่
6 65 60นี่เด้มันจับคู่ 65
อ๋อ 65 60
ว่า
60
หันได้มานั่น2กับ 7บน
มันวิ่ง
บ้านนี้เลขส้น7ตัวเดียว
ครับ
มันไปออก270บ้านนี้0กับ 5มาคัน6มามันก็จะออกใส่ตัวนี้6065โลด
อืม ศูนย์กับหามา 6065 07ดิ งวดที่แล้ว607 ล่าง
5กับ 0 วิ่ง6มันก็เลยจับใส่60
05
แต่ว่าเลข
เอ้า ดอน
มันเป็นวันศุกร์
เข้ากันกับปู
มันมี6
เฮ้ยเข้ากันกับปู
เพราะว่าเลขมันมี6วันศุกร์อ่ะ
ปูธุดงค์
ครับ
เลขนี่ คัน05
ภูกระดึง ได้มากหรอ
เอา6 มาติดนั่นเลยมัน
ครับครับปู
อ๋อ
6560
ครับ
เข้ากันกับปู
คันมันเบิ้ลมัน
65 60
ธุดงค์
ก็สิเบิ้ล 66 นั่นน่ะมันศุกร์กันน่ะ
ปูใช้บ้านกับเขาเลขวิ่ง
แม่นปู
เลขวิ่งเพิ่น6หาแต่ว่าปูใช้บ้าน6 หาเพิ่นให้ข้างล่าง
วันศุกร์กับปูวันนี้เรียกวันศุกร์บ่
ว่าคันนี่ ล่าง0กับ5มาตัวใส่เส้นออกน้ำกัด
แม่นครับ
บาดนี้4กับ9ของเขาก็บ่ผิดคือกันเด้
นั่นแหละ
0กับ5มาตัวหมวดก่อน
บ่ผิดของเขาน่ะ
อืม
ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางใน
ครับ
ก็เด่นมาให้
การเสี่ยงซื้อเนาะ
คัดออกแล้วเหลือเท่านั้นล่ะ
นั่นมาปูเรียกสองคู
60 65 บน
เอา เบิ่งครับผม
ข้างล่าง41 42 46 บนล่าง
บนนะครับเนาะนี่ ลางครับลางสามคู
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกัน
41 42 46บนก็มี60 6หาเนาะครับเนาะวิ่ง6บนตัวเดียวนี่ครับผมเรียกปู578ก็มีบ่หลายโตเนาะครับ
ตัวเด่นละตัวนี้
มักก็ซื้อตามส่วนเลขปู วงกลมตัวนี้เนี่ยเอาเนี่ย
เด่น60
60
60
เด่น
ตัวเด่นที่สุดๆเลยล่ะ
โอ้
60
เข้ากันกับปูนเขียนให้ปูทุดงเขียนให้
เด่น60เด้อ
พวกหายังมาเด่นวันไหน
งามค่ะท่านผู้ชม
แม่นบ่6 หาบ่เด่นตัวรอง
ตัวร่อง
ล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับผม เด่น6
เลขนั่น มันมาหาล่างว่าหันหาตัวเดียวล่าง
ครับผม
มานี่ก็สี่ล่างตัวเดียว
อ๋อหาล่าง
สี่ล่าง
อันนี้ก็สี่ล่างตัวเดียวอ๋อวิ่งสี่ล่างอันนี้วิ่ง6บน งวดที่แล้วปูให้วิ่งหาล่างเนาะครับเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ
นี่ครับผม
กำลังวัน 21วันศุกร์
งวดหน้าเนาะ
ครับผม
คันซีมามันจะไปติด41กับ42
ครับ
กำลังวันศุกร์
ครับ กับปูหานะครับเนาะปู578ครับผมคลิปดีกัน
เนาะ ทีหนึ่ง
สวัสดีครับผมขอให้ทุกคนร่ำรวยขึ้นทอง้นะครับเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
โอ เข้าหวยแม่ขวัญดิ